สวัสดีค่ะ นี่คุณตาของน้องสุขใจเองค่ะ วันนี้น้องสุขใจจะพาคุณตามาลองใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ดูบ้าง เพราะทั้งสะดวก รวดเร็ว แถมรถไม่ติดอีกด้วย วันหน้าเวลาคุณตามาเอง จะได้ไปไหนมาไหนได้คล่องแคล่ว ขึ้นลงถูกสถานีไม่เคอะเขินค่ะ สำหรับผู้สูงอายุ น้องสุขใจแนะนำให้ซื้อบัตร Rabbit สำหรับผู้สูงอายุ เพื่อใช้สิทธิ์ลดราคาค่าโดยสารได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจ่ายเพียงแค่ครึ่งเดียวเองค่ะ โดยนำบัตรประชาชนไปซื้อบัตร Rabbit ผู้สูงอายุได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารรถไฟฟ้า BTS ทุกสถานี อย่างคุณตาของน้องสุขใจใช้สิทธิ์ได้เต็มที่เลยค่ะ นี่ค่ะ พอซื้อมาแล้ว หน้าตาของบัตร Rabbit สำหรับผู้สูงอายุ สีจะออกชมพูชมพูม่วงๆแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าบัตรก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปกระต่าย ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดอธิบายเงื่อนไขการใช้บัตรนะคะ ส่วนค่าบัตรเริ่มแรกก็จะอยู่ที่ สองร้อย บาท แบ่งเป็นการเติมเงินค่าโดยสารเบื้องต้น หนึ่งร้อย บาท และอีก หนึ่งร้อย บาทเป็นค่าธรรมเนียมการออกบัตร สามารถใช้เดินทางได้ทุกสถานี จ่ายเพียงครึ่งราคา อย่างวันนี้น้องสุขใจกับคุณตาอยู่สถานีอโศก จะเดินทางไปสถานีพระโขนง น้องสุขใจจะต้องจ่าย สามสิบ บาท แต่คุณตาจ่ายแค่ สิบห้า บาทเอง เรียกว่าทั้งสะดวก รวดเร็ว แถมยังได้ลดตั้งครึ่งราคาเลยค่ะ ว่าแต่คุณตาอย่ามัวเที่ยวเพลินจนลืมเติมเงินในบัตรด้วยนะคะ และที่สำคัญต้องพกบัตรประชาชนมาด้วยทุกครั้งนะคะคุณตา รถไฟฟ้ามาแล้ว น้องสุขใจกับคุณตาขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย